เอามาเด้อกินข้าว มื้อนี้มีของแซ่บๆพี่น้อง ขั่วส้มไข่ปลา แบบ
เอา
รสๆสดๆมา
เอาส้มไข่ปลาบ่ เพราะว่าไข่ปลาเงยหัวตึกเลย
แซ่บๆ มาแซ่บๆนำกันจ้า
ผสมเบาผสม
ขั่วใส่บักพริก หอมแดงกระเทียม มีมะเขือเหี่ยวๆ มาแซ่บๆนำกันจ้ะ คุยพี่น้องคุย คุยเลยจ้ะ อื
เอาบ่บักละไข่ปลาแต่มันเป็นส้ม
ม อื ม อืม อืม
เอาห่อนี่ห่อนั่น
เอาอย่างนี้ล่ะ
ถึงถึงห้างถึงห้าง
แซ่บ อืมส้มไข่ปลา อืม อืม แซ่บ
ไม่จะต้องแสงใสแค่นั้น
อืม อืม
เอาผักอย่ามาลูกอ่ะ
อืมนัว อืมสามถุงห้าสิบบาทได้จานมาไง ส้มไข่ปลากับส้มขี้ปลาขั่วใส่กัน
เอาบ่จะทำบ่
อืม อืม แซ่บ
แซ่บบ่ซั่นเอาบ่
อืม <coughs> ขั่วใส่หอมแดงใส่กระเทียมหลายๆซอยบักพริกใส่ จบเลย อืม อืม
จ้า กินได้อีกได้
อืม
เอาน้ำมากินน้ำพร้อมมา
อืม แซ่บ
เอาน้ำมาเร็ว
แนะนำเลยขั่วส้มไขปลาแซ่บๆพี่น้อง ไปละเดี๋ยวไปกินต่อกัน บ๊ายบายจ้า